ความเป็นมาของกู่ช้างกู่ม้าจังหวัดลำพูน กู่ช้างกู่ม้านั้นเป็นโบราณสถานศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดลำพูน เชื่อกันว่ากู่ช้างเป็นที่ฝังซากของปู่ก่ำงาเขียว ช้างศึกคู่บารมีของพระนางจามเทวี ส่วนกู่ม้าเป็นที่ฝังซากม้าทรงของพระเจ้ามหันตยศ พระโอรสของพระนาง ลักษณะเจดีย์ของกู่ช้างนั้นคล้ายสถาปัตยกรรมของพม่าและอินเดีย สูงประมาณ สามสิบ เมตร ส่วนกู่ม้ามีฐานสี่เหลี่ยม องค์เจดีย์ทรงระฆังคว่ำ ปัจจุบันเป็นสถานที่สักการะและจัดพิธีบวงสรวงเป็นประจำทุกปี ความเชื่อเกี่ยวกับการลอดใต้ท้องช้างที่กู่ช้างจังหวัดลำพูน ชาวลำพูนเชื่อว่าการลอดใต้ท้องช้างจำลองของปู่ก่ำงาเขียว จะช่วยเสริมสิริมงคล ปัดเป่าเคราะห์ร้าย และเสริมบารมีให้ประสบความสำเร็จในชีวิต โดยเฉพาะผู้ที่เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ เช่น การเปิดธุรกิจกิจการ การสมัครงาน หรือการรับตำแหน่งสำคัญ พิธีกรรมนั้นมักประกอบด้วยการถวายดอกไม้ ธูป เทียน และตั้งจิตอธิษฐาน นิยมลอดกันใต้ท้องช้างประมาณสามรอบตามความเชื่อ เป็นประเพณีและความเชื่อที่สืบทอดกันมานาน ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่ก็เป็นที่พึ่งพาทางจิตใจของผู้ที่ศรัทธา
อยากจะถามว่าความเป็นมาของกู่ช้างกู่ม้าเป็นมายังไง
ค่ะ ที่นี่นะคะ โบราณสถานเจ้าพ่อกู่ช้างอายุ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ ปี นับจากเจ้าแม่จามเทวีมาครองเมืองอยู่ที่นี่ จากเมืองละโวหรือลพบุรี จะมีพระฤาษีผู้สร้างเมืองอยู่ที่นี่ห้ารูปหรือห้าตนด้วยกัน อัญเชิญตัวพระนางจามเทวีจากเมืองละโวให้มาครองเมืองอยู่ที่นี่ ณ ขณะนั้นพระนางเป็นกษัตริย์หญิงองค์แรกและเพียงองค์เดียวที่ขึ้นมาครองบ้านเมือง ก็เลยเป็นที่สนใจของเจ้าต่างเมือง อยากได้พระนางเป็นพระชายานะคะ แล้วก็อยากจะได้ครองเมืองลำพูนหรือเมืองหริภุญชัยเราด้วย ดังนั้นพระนางจามเทวีก็เลยจัดให้มีกองทัพช้างม้า และไพร่พลที่เข้มแข็ง เอาไว้ต่อสู้กับข้าศึกศัตรู จึงได้ช้างเชือกนี้มาจากอ่างสลุงอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ณปัจจุบัน ชื่อช้างปุ๊กำงาเขียว เขาจะมีเป็นตัวช้างตัวผู้หรือช้างพลาย ตัวสีคล้ำสีดำและมีงาสีเขียว เวลารบพุ่งกันเขาจะมีอิทธิฤทธิ์ตรงปลายงา สั่งให้หันหน้าไปทางไหนศัตรูก็พ่ายแพ้อ่อนแรง ดังนั้นเวลา ช้างเชือกนี้ล้มหรือตาย เขาก็จะฝังไปหันหน้าไปทางไหนก็เกรงว่าราษฎรทิศนั้นจะเดือดร้อนแห้งแล้ง เกิดอาเพศเหตุร้าย ก็เลยจับตัวช้างนั่งแล้วก็หันหัวและปลายงาชี้ขึ้นบนท้องฟ้า แล้วก็ก่ออิฐหรือสถูปโดยรอบทับ ดังนั้นสถูปที่เรากราบไหว้กันทุกวันนี้ก็จะเป็นทรงกระบอกปลายมน ด้านบนปิดปล่องทับไม่หมด ถือว่าเป็นการลดแรงอภินิหาร เขาจะที่นี่จะมีอิทธิฤทธิ์ในการพุทธคุณในการบนบานศาลกล่าว ผู้คนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะมาบนบานศาลกล่าวขอพรในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการงานอาชีพเศรษฐกิจ การศึกษาต่อเลื่อนขั้นตำแหน่งใหม่ต่างๆ การสมัครเลื่อนขั้นตำแหน่งศึกษาต่อส่วนใหญ่มาบนหรือขอพรที่นี่ก็มักจะประสบความสำเร็จทุกรายไป
คนส่วนใหญ่แล้วก็คนรุ่นใหม่ยังมาขอพรหรืออะไรอย่างนี้เยอะอยู่ไหมคะ
อ่าก็ยังยังมีเยอะต่อมาแล้วก็มีเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ เนื่องจากที่นี่เขาจะเหมือนกับเป็นตำนานหรือมุขปาฐะที่เล่าสืบต่อกันมาว่าพอเราเกิดการบนหรือขอพรแล้วประสบความสำเร็จ ก็เลยมีการพูดปากต่อปากกันออกไปว่าอ่าขอพรแล้วได้ประสบความสำเร็จก็เลยมีทั้งอ่าทั้งรุ่นใหญ่ก็คืออ่าผู้สูงอายุที่มาขอพรเรื่องสุขภาพร่างกาย วัยกลางคนก็จะมาขอพรเกี่ยวกับการเงินการงานอาชีพเศรษฐกิจต่างๆ ส่วนอ่าส่วนวัยรุ่นลูกเด็กเล็กแดงหรือตัวเล็กเขาก็จะมาขอลูกเต้าก็มี ได้ลูกแล้วเขาก็อ่ามาถวายแก้บน ส่วนวัยรุ่นหรือวัยกำลังศึกษาก็จะมาขอเกี่ยวกับการไปสอบติดที่นู่นนี่นั่น ก็ส่วนใหญ่มาก็มักจะประสบความสำเร็จ ดังนั้นก็ถือว่าอ่ามีทุกรุ่นทุกวัยที่มานิยมมาไหว้หรือขอพรที่นี่ มาด้วยตัวเองก็มีหรือว่าถ้าเด็กหรือเล็กก็จะมากับผู้ปกครอง
ถ้าจะมาแก้บนนี่ต้องเอาอะไรมาแก้ไหมคะ
ของกินตนช้างส่วนใหญ่เรียกว่าตนช้างท่าน หมายถึงช้างปูกำงาเขียว เขาเรียกว่าตนช้างเอกะเอกาก็คือช้างหนึ่งเดียวที่เป็นช้างศึกทรงคู่บารมีของพระนางจามเทวี ของกินส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทกล้วยอ้อยผลไม้ แต่ว่าเนื่องจากท่านเป็นช้างศึกก็เลยมีผู้คนที่เป็นบริวารตามจำนวนมาก ก็เลยมีคนนิยมถวายหัวหมูไก่เหล้าให้ครบบริวารท่าน
อ่าหมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ